สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องฟาดิวอยนะคะวันนี้ฟ้าก็จะมาประกาศผลกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวไปดูรายชื่อผู้ที่ได้กันเลยนะคะ รายชื่อผู้ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นช่องแพรวนะคะ หรือว่าคุณ สุภาพรนาควาลีนะคะ แล้วก็ช่องต่อมานะคะ ช่องเดี่ยวเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่า เดี่ยวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าคุณพงศกรโสมทัศน์นะคะ ได้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับว่าใครได้รางวัลที่หนึ่งใครได้รางวัลที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ จับกันเลยค่ะ รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองอยู่ในมือเราแล้วนะคะ หลับตา รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็แสดงความยินดีกับคุณแพรวนะคะ ได้เป็นอันนี้ไปนะคะ แล้วก็น้องเดี่ยวนะคะ หรือว่าพงศกรนะคะ ก็ได้เป็นอันนี้นะคะ เป็นรางวัลที่สองนะคะ เราดูที่ชิ้นนะคะ แต่สโลว์ทุกชิ้นนะคะ โอเคสำหรับผู้ที่ได้นะคะ ก็อย่าลืมมาแจ้งรายชื่อข้างใต้คลิปนี้นะคะ ภายใน วันนี้นะคะ เราจะทำการ เอ่อถ้าถ้าคุณนะคะไม่มาแจ้งรายชื่อนะคะ ก็จะหมดสิทธิ์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เมื่อครบ สี่สิบ subscribe เราก็จะทำการแจกของรางวัลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย